สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาพบกับครัวยายพูนนะคะ วันนี้ยายพูนจะไปนึ่งปลาสวายตำน้ำพริกแจ่วเดี๋ยวตามไปดูนะคะ นี่ค่ะพี่น้องปลาสวายนึ่งน้ำพริกแจ่วเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้องปลาสวายนึ่งตำแจ่วของเราก็มีปลาสวาย มีข่าตะไคร้ ขิงใบมะกรูดใบมังลัก ผักเราก็มีผักกาดขาวผักกวางตุ้ง น้ำจิ้มแจ่วเราก็มีพริกชี้ฟ้า หอมกระเทียมมะนาวชูรสน้ำปลาเดี๋ยวเราจะเอาหอมกระเทียมกับพริกชี้ฟ้านี้ไปคั่วก่อนนะคะ ค่ะพี่น้องเราก็มาคั่วพริกก่อน พริกของเราก็สุกดีแล้วค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปเตรียมปลาสวายไว้นึ่งกันเลยค่ะ มาค่ะพี่น้องเรามาเตรียมนึ่งปลาสวายกันยายจะใส่ผักลงไปก่อนนะคะ ยายจะใช้มวยนึ่งนะคะถ้าใครมีซึ้งก็ใช้ซึ้งนึ่งก็ได้นะคะ ยายไม่มี ใส่ผักลงไปเลยค่ะข้างล่าง ใส่ขิงลงไปค่ะ ข่า ตะไคร้ค่ะ ใบมังลัก ใส่เนื้อปลาเลยค่ะ ใส่ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ชูรส ใส่ใบมังลักค่ะ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันเลยนะคะ ยายก็ตั้งน้ำไว้เดือดดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำนึ่งกันเลย เดี๋ยวจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ประมาณสักสิบห้านาทีค่ะ ก็ได้แล้วค่ะ นะคะพี่น้องระหว่างเรารอปลาสวายนึ่งสุกเราก็มาตำน้ำจิ้มแจ่วก่อนค่ะ ที่เราคั่วไว้พริกเราคั่วไว้ค่ะ มาตำก่อน นี่ก็ได้ที่แล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่ชูรสค่ะ ใส่มะนาว นี่ค่ะพี่น้องน้ำจิ้มแจ่วเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูปลาที่เรานึ่งไว้นะคะ มาดูปลากันค่ะพี่น้องปลาเราสุกดียัง เราก็จะใช้ ส้อม จิ้มดูนะคะ ปลาเราน่าจะสุกดีแล้วนะคะ ปลาเราสุกดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องปลาสวายนึ่งน้ำพริกแจ่วแล้วก็ผักลวกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
Wow.
เดี๋ยวยายลำพูนเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้คลิปหน้าทำอะไรกินเดี๋ยวมาทำให้ดูใหม่นะคะขอบคุณมากนะคะที่มารับชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ